ท่ามกลางสงครามด้านสุขภาพที่ยังคุกรุ่นอยู่ในปัจจุบัน สงครามโรคมะเร็งนั้น ยังเป็นปัญหา ที่คนทั่วโลกยังต้องเผชิญอยู่ โรคมะเร็ง ยังคุกคามเราตลอดเวลาและ ไม่มีวันที่จะสิ้นสุดลง วิธีที่ดีที่สุดเพื่อหยุดยั้งหรือ ลดการลุกลามเพื่อลดการสูญเสียจากภัย ของสงครามโรคมะเร็งนี้คือช่วยกันดูแลป้องกันและค้นหามะเร็งให้ได้ในระยะแรกเริ่ม